สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับอู๋นำชัยเด้อครับ คลิปที่ 2 ครับ ตามกันต่อ แก้ข่าวแอดไต้ฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ผมเลยมาตามแม่นครสวรรค์ต่อเนื่องเลยครับ ขอบคุณแม่นครสวรรค์ครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ แม่นครสวรรค์กะส่งมาคือกันนะครับ ฉบับจริงแอดไต้ฟ้าครับ เพิ่นก็ได้มีแนวทางตัวเลขมาให้ครับผม นี่แหละครับ เซียนหรือว่าเอฟซีเนาะครับ เพิ่นก็คอยบอกอยู่ตลอดเวลาลงผิดพลาดเนาะครับ นี่แหละครับ ให้กำลังแรงใจกันไปเรื่อยครับ ในเมื่อเพิ่นบอกมาด่วนๆ ผมก็ต้องลงแก้ข่าวให้ด่วนๆ คือกันครับ นี่แหละครับ พาเอฟซีทางช่องมาเบิ่งหนองน้ำครับผม กะฮกแน่เด้อครับท่านผู้ชม ผักอีโจกหรือว่าผักบุ้ง ผักบุ้งก็งามครับ ถืกน้ำขี้หมูนิดหน่อยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าบ่มีหยังหลายครับ เขียวอุดมสมบูรณ์ดีครับ ทางพุ้นก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าดีขนาดครับท่านผู้ชม เฮ็ดให้สดใสดีครับ เอฟซีทางช่องเป็นใดเนี่ยครับ ช่วงนี้ฝนตกดีบ่ครับ อู๋นำชัยก็สิถามซุคลิปเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้อยู่ทางบ้านอู๋นำชัยบ่ตกครับผม ฝนก็บ่ดีเลยครับช่วงนี้ครับ อยากให้ตกอยู่ครับ ฮ้อนครับผม คันบ่ฮอดยามมื้อคืนอีหลี บ่ปิดไฟก็อยู่บ่ได้แล้วครับ นอนซื่อๆ เหงื่อก็ออกแล้วครับ นี่แหละครับ มีหนาวมีฮ้อนบ่พอดีครับ คนเฮาครับ ต้องให้พอดีต่อไปนี้ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศป่าเขาครับ ดำคาเดียวครับ สองคนครับผม แม่น้องแบงค์กับพ่อน้องแบงค์ จัดเรียบร้อยเลย สองมื้อแล้วครับ พู้นนะครับ ไฮ่เขาเจ้าก็ฉีดยาฆ่าหญ้าหลายขนาดครับ ช่วงนี้หาปลาหาปูนำไฮ่นำนาบ่เป็นตาคือแล้วครับ เพราะว่าอันตรายครับผม ไผมีแผลก็ลงยากครับ ช่วงนี้เปื่อยได้ครับ ทางก็เริ่มสิแห้งแล้วเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เรียกฝน พอทางสิแห้งปุ๊บ เวลาอู๋นำชัยถ่ายคลิปให้เอฟซีทางช่องเดินทางมาอย่างดีๆ เนาะครับ ตกแน่นอนครับผม เอาละครับ สะแลกหมื่นมานำทางแล้วครับ ก็สิฮอดเถียงนาครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขอยู่เถียงนานำกันเนาะครับ เดี๋ยวเอฟซีทางช่องจะว่าอู๋นำชัยเว้าเยอะ พูดเยอะครับผม บ่พูดก็บ่ครบนาทีเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ค้ำๆ กันไปครับ เบิ่งแนวทางตัวเลขบ่ต้องซีเรียสครับผม เอาง่ายๆ ไปเลย รีบลงด่วนๆ ครับผม นี่ครับ แม่นครสวรรค์ครับผม 1 สิงหาคม 68 นี้มาแล้วครับผม เด่นบนล่าง 5 กับ 9 ครับ ลมกะแฮงเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ เพิ่นจะให้เน้นล่างกันบนครับ นี่แหละครับ เพิ่นให้เด่นบนล่างกะ 5 กับ 9 ครับผม สองตัวบนล่างครับ 53 54 55 56 57 91 92 93 94 95 ครับผม นี่แหละครับ เน้นล่างกันบนสำหรับแม่นครสวรรค์ 1 สิงหาคมนี้ 68 ขอให้ร่ำรวยนำกันเด้อครับ เอฟซีทางช่องอยากเบิ่งฉบับจริงแม่นครสวรรค์ เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ เพิ่นส่งมาพร้อมกับบอกแอดไตฟ้าเนาะครับ นี่แหละครับ เพิ่นส่งมามื้อวานครับผม บอกให้ผมเปลี่ยนเนาะครับ เอา มาแล้วครับ อูทำได้ยังครับแม่ นี่แหละครับ พร้อมลงแล้ว เดี๋ยวคืนนี้แม่ส่งให้ เพิ่นส่งมาให้ 3 ทุ่ม 6 นาทีครับผม บอกเอฟซี สายวิ่งสายรูดเข้าดีเด้อครับผม นี่แหละครับ เมื่อกี้เข้า 6 เด้อจ้า เพิ่นว่า แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะครับ ผมเลยบ่ได้เอางวดเก่ามาให้เอฟซีทางช่องเบิ่งครับ เบิ่งงวดใหม่ไปเลยครับ ถ้างวดนี้เข้าเลขวิ่งหรือว่าเลขรูด ผมกะสิแก้ไขเอามาให้เอฟซีทางช่องเบิ่งครับ นี่ครับ ฉบับจริง เพิ่นเฮ็ดเป็น เขียนเป็นในไมด์แมปในแอปของเพิ่นเนาะครับ สีสันงามขนาดครับ ให้เอฟซีทางช่องเบิ่งฉบับจริงเนาะครับ นี่แหละครับ เน้นล่างกันบน สายวิ่งรูดห้ามพลาดครับ นี่แหละครับ แม่นครสวรรค์ได้หน้าปกแล้วครับท่านผู้ชม เอา นี่แหละครับ เบิ่งนำกันครับ แม่นครสวรรค์ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขแม่เพิ่น นี่แหละครับ ผมกะรีบลงด่วนๆครับ ก็ได้สองคลิปแล้วนะครับ คลิปที่ 2 คลิปนี้ในเวลา 7 โมง 35 ครับ ตามกันต่อครับผม มื้อนี้ก็สิผมลงจวดจักหน่อย แก้ข่าวแอดไตฟ้าครับ นี่แหละครับ เอา ต่อไปนี้ผมก็สิตื่นขึ้นมาก็สิจัดคลิปให้เอฟซีด่วนๆเลยครับ จะบ่ลีลารอช้าแล้วครับ นี่แหละครับ บ่ว่าจะเจ้าของช่องใหญ่หรือว่าช่องน้อย มีค่าส่ำกันครับผม อยู่ที่ลงรวดเร็วให้เอฟซีทางช่องเบิ่งนำกันเนาะครับ นี่แหละครับ เอา ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมแหน่เด้อครับ ผมกะสิบ่มีเหลิงแน่นอนครับผม กะเคยผ่านจุดนี้มาก่อน คือยังการเตะบอลเนาะครับ ผมเคยอยู่จุดๆหนึ่งตัวจริง ผมเคยเหลิงแบบว่าบ่ซ้อมก็ได้ก็เก่งจั่งซี้เนาะครับ สุดท้ายเจ็บมา ได้กลับมาบ้านบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ เลยมีบทเรียนบทนี้ไว้ ยามมีก็อย่าเหลิง ยามลงก็อย่าท้อ นี่แหละครับ ขอบคุณกำลังแรงใจ ทุกท่านครับผม เนี่ยนะครับ แม่นครสวรรค์ครับ มาให้ด่วนๆ ครับ เอามื้อนี้กะให้ FC ทางช่องได้แคปหน้าจอ เน้นล่างกันบนครับ นี่แหละครับ อีกจักหน่อยก็ครบ 8 นาทีแล้วเด้อครับ อดทนรอครับผมท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผมก็รีบลงให้ทุกท่าน เดี๋ยวผมว่าจะโทรไปถามหาแนวทางตัวเลข พ่อลึกลับเพิ่นฝันหรือยังกับพ่อไพบูลย์ แต่ว่าที่แน่ๆ พ่อเจริญศิลป์กับพ่อไพบูลย์กับพ่อใหญ่มื้อนี้เลขลาวพัฒนาของเฮาเนาะครับ มาแน่นอนครับท่านผู้ชม ชั่วโมงออมนำโชคใกล้สิผ่านแล้วเด้อครับ อีก 900 กว่าชั่วโมงครับ ตัวนี้ได้ 2001 ประมาณนี้ครับ หรือว่า 2002 นี่แหละครับ เอาลองเบิ่งครับ แนวทางตัวเลขพร้อมกับวิวบรรยากาศให้ FC ทางช่องเบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะครับ สภาพอากาศช่วงนี้เย็นดีนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีท่อต่อจากโทรศัพท์ไปให้ FC ทางช่องเบิ่งคลิปอยู่เนาะครับ ผมก็สิต่อไปให้แหล้วครับ คือสิเย็นดีเนาะครับ นี่เลยครับ เว้าคือหนังการ์ตูนเนาะครับท่านผู้ชม คงเป็นไปบ่ได้แล้วครับ นี่แหละครับ แม่นครสวรรค์ครับ แคปหน้าจอได้เลย เด่นบนล่างครับผม สุดท้ายเลยครับ 5 กับ 9 สองตัวบนล่าง 53 54 55 56 57 91 92 93 94 95 เน้นล่างกันบน นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขแม่นครสวรรค์ก็ได้เห็นกันเรียบร้อยเนาะครับ เอาเป็นใดแน่ครับท่านผู้ชม ได้เบิ่งแนวทางตัวเลขแม่นครสวรรค์ มักตัวใดกะคอมเมนต์มาได้ครับ เพื่อ FC ทางช่องเพิ่นเข้ามาติดตามใหม่ก็สิได้มักนำนะครับ เพิ่นให้มา 10 คู่จั่งซี้เนาะครับ FC ตัดเล่นจักสองสามตัวก็ได้ครับ มักเอาตัวที่มักที่สุดในใจครับ ผมเชื่อว่าตัวที่ FC ทางช่องมักจั่งใดก็ถืกครับ เพราะว่า FC ทางช่องอู๋นำไชยมีดวงอยู่แล้วครับ ขอให้มันหมานนำกันเด้อครับ 1 สิงหาคมนี้ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ